มีคุณแม่ท่านไหนเพิ่งคลอดกันไหมคะ ไปดูกันดีกว่าว่าทารกแรกเกิดเขาจะต้องปรับตัวอะไรบ้าง หนึ่ง การหายใจ ทารกหลังคลอดจะเริ่มหายใจได้เองทันทีนะคะ ถ้าไม่มีอาการผิดปกติอะไรนะคะ น้องเขาก็จะร้องแล้วก็หายใจได้เอง แต่ถ้าน้องมีอาการหายใจติดขัดหรือสำลักขี้เทานะคะ จะต้องให้คุณหมอมาดูแลทันทีค่ะ สอง ดวงตา ปกติแล้วทารกจะลืมตาหลับตาตั้งแต่อยู่ในท้องของคุณแม่นะคะ แต่เมื่อคลอดออกมาแล้วจากสภาพแวดล้อมอาจจะทำให้น้องไม่ได้ลืมตาในทันที แต่จะกระพริบตาถี่ๆหรือว่าหรี่ตาเมื่อเจอแสงค่ะ เด็กบางคนนะคะอาจจะลืมตาได้เลยภายในหนึ่งชั่วโมง แต่บางคนก็อาจจะใช้เวลาเป็นวันได้ค่ะ สาม การได้ยิน จริงๆแล้วทารกนะคะ เขาก็จะได้ยินเสียงตั้งแต่อยู่ในครรภ์ของคุณแม่แล้วค่ะ เมื่อคลอดออกมาเขาก็จะได้ยินเสียงอื่นๆชัดเจนยิ่งขึ้น แต่ทารกอาจจะเกิดอาการตกใจหรือผวาได้นะคะ ถ้าเราทำเสียงดังเกินไป แต่พอนานๆไปนะคะ เขาก็จะเริ่มจำเสียงคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ สามารถเปิดเพลงที่เราเคยเปิดตอนตั้งครรภ์ให้เขาฟังได้เลยนะคะ และสี่ อาหาร ปกติทารกนะคะ จะได้รับสารอาหารผ่านสายสะดือของคุณแม่ตอนอยู่ในครรภ์ใช่ไหมคะ แต่เมื่อคลอดแล้วเขาก็จะสามารถรับสารอาหารได้ด้วยตัวเองนะคะ สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุดเลยก็คือนมแม่ค่ะ และเด็กแรกเกิดนะคะ มักจะหิวทุกๆสามชั่วโมง แนะนำคุณแม่ที่ให้นมอยู่ทานอาหารให้มีประโยชน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ